สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดแสงธรรมวังน้ำเขียวนะคะ พระมหาเจดีย์ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือพระมหาเจดีย์ศรีแสงธรรมวิสุทธิมงคลนะคะ เป็นพระมหาเจดีย์ที่สร้างขึ้นเพื่อน้อมรำลึกบูชาคุณแด่องค์พระธรรมวิสุทธิมงคลนะคะ หรือทุกคนจะรู้จักในชื่อของหลวงปู่มหาบัวญาณสัมปันโนค่ะ เอกอัครมหาบุรุษผู้ผดุงไว้ซึ่งสถาบันหลักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และเป็นศิษย์องค์สำคัญของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะคะ พระอริยสงฆ์แห่งยุค ซึ่งองค์ท่านได้นำมรรคผลนิพพานมาตีแผ่สั่งสอนบรรดาชาวพุทธทุกหมู่เหล่า รวมถึงสืบทอดพระปฏิปทาและข้อวัตรปฏิบัติของพระป่ากรรมฐานให้ดำรงสืบมานะคะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปชมด้านบนขององค์พระมหาเจดีย์ก่อนเลยนะคะทุกคน ด้วยสำนึกในพระสังฆคุณอันหาที่สุดประมาณไม่ได้ พระอาจารย์โสภา สมโณ จึงเป็นผู้นำมหาชนและศิษยานุศิษย์ผู้มีจิตศรัทธาในองค์ท่าน แสดงพลังแห่งความกตัญญูกตเวทิตาบูชาคุณ สร้างพระมหาเจดีย์สีขาวทรงดอกบัว สื่อความหมายตามมงคลนามของท่านนะคะ หลังจากนั้นจึงมีพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 23 ตุลา 2554 ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของฐานพระมหาเจดีย์อยู่ที่ 78 เมตรนะคะ ความสูงจากฐานถึงยอดฉัตรประมาณ 61 เมตรค่ะ ภายในยอดฉัตรบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ชั้นที่ 1 คือชั้นใต้ฐานสำหรับให้สาธุชนปฏิบัติธรรมตามอัธยาศัยนะคะ รอบนอกเป็นที่เดินธรรมประทักษิณสำหรับผู้มาไหว้พระมหาเจดีย์ค่ะ ส่วนขั้นที่ 2 ใช้สำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนา อบรมด้านจิตตภาวนานะคะ เราขึ้นมาถึงตรงนี้ ถ้ามองลงไปข้างล่างเราจะเห็นวิวอันสวยงามของภูเขานะคะ และบริเวณด้านนอกนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ค่ะทุกคน หลังจากชมขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 แล้วเราก็เดินขึ้นไปบนขั้นที่ 3 กันนะคะ ชั้นที่ 3 นี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์สำหรับบรรจุอัฐิธาตุและบริขารที่ได้มาบางส่วนของท่านค่ะ เพื่อไว้สักการะบูชานะคะ เดี๋ยวเราเดินชมบริเวณด้านนอกกันเลยนะคะ วันนี้ทางวัดไม่ได้เปิดประตูให้เราเข้าไปชมด้านในนะคะทุกคน ซึ่งกล่าวได้ว่าพระมหาเจดีย์องค์นี้จะเป็นพระมหาปูชนียสถานที่ยังประโยชน์ในการสืบทอดพระศาสนาให้มั่นคงถาวรสถิตสถาพรตลอดกาลนานนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเดินชมกันไปเรื่อยๆเลยนะคะหลังจากเดินชมบริเวณด้านบนของพระมหาเจดีย์แล้วเราก็มาชมบริเวณด้านล่างกันนะคะ บริเวณรอบฐานของพระมหาเจดีย์ค่ะ มองจากตรงนี้คือพระมหาเจดีย์ใหญ่มากเลยนะคะทุกคน บรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะก่อนเดินทางกลับ เราก็เจอกับน้องนกยูงกำลังโชว์ความสวยงามให้กับเราดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามมาถึงตรงนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ